สวัสดีครับ บ่าวดาพาเลาะทุ่งครับผมนะครับ สวัสดีพี่น้องครับผม มื้อนี้ก็มาใส่ เบ็ดโฟมคือเก่าพี่น้อง เบ็ดโฟมครับผม มื้อนี้เปลี่ยนเหยื่อครับ มื้อนี้ก็สิเป็นเหยื่อทากเด้อพี่น้อง เห็นบ่ นี่ เหยื่อทากแมงลิ้นหมาเฮานี่แหละครับผม เหยื่อแมงลิ้นหมาเฮานี่แหละพี่น้อง กะหมายกะประมาณเก่าครับผม เป็นประมาณ คลองนี่แหละต่อกันไปทั้งพุ่นกับไปทั้งที่แน่ครับผมจากสะพานนี้ไปพุ่น แล้วก็ ลองเบิ่งเหยื่อทากผมไปเก็บทากมา จาก ที่เพิ่นเฮ็ดงานนำกันครับผมเพิ่นบอกว่าบ้านเพิ่นทากหลายผมก็เลยไปเก็บ ก็ได้มาหลายครับผมขอบคุณหลายๆครับผม ที่เพิ่นพาไปครับผม เอา บ่เป็นการเสียเวลาไปใส่ ประมาณนี้แหละครับผมมันค่ำแล้วผมก็ได้เฝ้าใส่เฝ้ากลับ ถ้าจังใดถ้าบ่มีเหตุการณ์หยังกะ คือสิได้ติดตามกันยามมื้อเช้าไปแล้วพี่น้อง แต่ว่าถ้ามี เหตุการณ์หยังผมก็อีถ่ายให้เบิ่ง ถ้ามีปลาถือปลาหยังตอนใส่อีถ่ายให้เบิ่งครับผมอ่ะไปใส่ไปกันเลยครับผม สวัสดียามมื้อเช้าครับพี่น้อง เมื่อคืนนี่ก็บ่มีเหตุการณ์อิหยังเกิดขึ้นก็ เลยบ่ได้ถ่ายต่อครับผม ก็มายามยามมื้อเช้ากันเลยครับผม นี่หมานซ้ำใด เหยื่อทาก ไม้เก้าครับผมขี่ตะเวนกำลังขึ้นพี่น้องโอ้บรรยากาศยามมื้อเช้า นะครับ ขี่ตะเวนขึ้น โอ้บรรยากาศดีหนาวพี่น้องครับรถขี่รถมากลางทงโอ้ เย็นจ้อยจ้อย <laughs> นี่แหละครับผม บรรยากาศยามมื้อเช้าเนาะผู้ใดตื่นแต่เช้าก็จะเห็นแบบนี้แหละครับ บรรยากาศ ดีๆ อากาศหนาวๆเย็นๆใกล้ๆมอสิปีใหม่แล้วพี่น้อง เอา เข้าเรื่องกันครับผมไปยามเบ็ดกันครับผม หล่อนไปพี่น้องบ่ถึก เงียบอยู่ยังเงียบอยู่ ไปพี่น้อง หลังนี้เป็นสีดิ้นๆนะพี่น้อง หลังนี้ดิ้นครับผม เอาละว่า เหยื่อทากทำงานบ่ โอ้โหตั้งคือจังหัวสักเถอะเอาเดี๋ยวผม หาว่าตั้งดีๆครับ อยู่นั่นไหน ดิ้นดิ้น เอาพี่น้อง ตัวใหญ่พี่น้อง ดิ้นตุ่มเลย โอ้ นี่มาแล้ว โอ้ ตกใหญ่เลยพี่น้อง นี่กล้องนี่ อย่า ตกใหญ่เลย โอ้บนเพิ่นกินปลาเข็งบ่วะ บนปลาเข็งมากินเบ็ดผมแล้วมันมากินปลาเข็งต่อดิ โอ้แม่นี่หลีพี่น้อง ปลาเข็งมากินเบ็ดแล้วเพิ่นมากินเบ็ดปลาเข็งต่อ เห็นบ่ ปลาเข็งเต็มปากเลยพี่น้อง นะ <laughs> กินสองสั้นเลยนี่ เข็งเต็มปากเลย โอ้ อันนี้ปลาเข็งคาคอเลยพี่น้องบ่แม่น บนเบ็ดคาคอเลยนี่ เอ้า โอ้แต้มแรกบักไงเลย ไงเลยพี่น้อง ครับผม มาแล้วมาแล้ว หลังแรกก็โอ้ยแต้มแรกก็ ป่ะ หลังเดียวถึกสองตัวเลยพี่น้องกินกัน <laughs> ว่าเบื้องหลังนี้กัน เบื้องหลังนี้กันยังไง ผมว่าที่คืออยู่เด้เอาลงไปเบิ่งให้เบิ่งพี่น้อง ตรงคือบ่ ตรงสีดินดินไหม ดึงตึงเปี้ยเลยพี่น้อง งานอีหลี งานอีหลี ช่อน นี่ ตัวบ่ใหญ่ตัวกำลังปนพี่น้อง ช่อน ตัวกำลังปนโอ้ถึงนิดเดียวนึง สิรุดแล้ว ซากว่านี้ไม่ได้กินได้เนี่ย สิรุดแล้ว ครับผม สองแต้ม สองแต้มสองแต้ม ซากว่านี้ไม่ได้กินแท้พี่น้อง เอา ลุ้นกันต่อไปพี่น้อง สองแต้มสวยๆแล้ว ลุ้นหลังนี้กันครับ
ไม่รีบเพียงแต่ว่าอยากให้เหงื่อออก
พอถือพี่น้อง เงียบเลยครับมัน ไม่ดึงผมนึกว่ามันถือ เห็นมันดึง อันนี้ก็ อันนี้ เพิ่นกระเจ้าก็บ่ออกกำลังกายแล้วพี่น้อง เว้ากันย้ำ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 ไปนำทาง <laughs> ครับผม ผมก็มาหาอยู่หากินเพิ่นก็มาหาออกกำลังกาย เอา ต่างคนต่างมีวิถีชีวิตพี่น้องเอาลุ้นเบ็ดกันต่อไป อย่าไปคิดอีหยังไร ครับผม ไว้ยังไง หวานเจี๊ยบบ่หลังนี่ เดี๋ยวเบิ่งเป็นสีดินๆอยู่ ถือไปได้พี่น้องนั่นงานดี นี่ครับผมโอ้ โอ้ไก่สิรุดคือกันนี่ ติดมินมิน โอ้ เดี๋ยวมันสิรุดพี่น้องเอาไปปลดครับผม แต้มที่สามหวานเจี๊ยบพี่น้อง หวานเจี๊ยบเลยครับผมนี่แต้มที่สาม อ่ะเดี๋ยวผมจะให้เบิ้งปลดปลา ปิงเลย นี่ครับผม ตามแต้มสวยๆพี่น้อง ตัวใหญ่ตัวหนึ่ง ตัวกำลังปนสองตัว เอ้าปลดเบ็ดต้นบาทนี่ อยู่อันเนี้ย เอา ลุ้นกันต่อไปพี่น้อง หลุดไปแล้วพี่น้อง ช่วงเช้าๆกับบรรยากาศดีๆครับพี่น้อง <laughs> ครับผมมีพี่น้องเพิ่นมา ปั่นจักรยานออกกำลังกาย ครับผม เฮาก็ลุ้นเบ็ดกันเพิ่นก็ ออกกำลังกายกันเอา มวนกุ๊บ เอาเฮาก็ลุ้นเบ็ดกันคือเก่าพี่น้อง ก็ ถึกแน่บ่ถึกแน่ เบื้องหลังนี่ก็ส่งเก่งๆอยู่ โอ้ มันก็ดึงดีอยู่เด้พี่น้องกินดีดีเด้ บ่รู้ว่าปลาน้อยปลาใหญ่มัน สวบเบ็ดหรือจังใด แต่มันก็หล่อนเบิดสู่หลังคือเก่า ดู กินดีอยู่ โอ้มื้อนี้บ่มีแดดเด้พี่น้อง6 โมงกว่าแล้ว6 โมงกว่าแล้วยัง อึมครึมอยู่พุ่นขี้ฟ้าเมฆบังเต็มอยู่ บ่แม่นเมฆฝนเด้พี่น้องเป็นขี้ฟ้าหน้าหนาว ฟ้าหน้าหนาวบรรยากาศ ถือว่า นั่นครับผมใส่ได้พุ่นพุ่น หันไปทางใดก็จะเป็นคือกันเบิดครับผม หันไปทางใดก็จะเป็นประมาณนี้เบิดครับผมผู้ปั่นจักรยานเพิ่นก็ปั่นกลับไปกลับมา ฮะ เอา นี่ครับผมเบ็ดก็ได้ ยังอยู่ อีกประมาณสัก 7-8 หลังครับผมนี่ถึงพูดละ สะพานครับผมนะสะพานใส่มาเริ่ม เอา รุ่นเบื้องหลังนี้กันว่าเป็นยังไง ครับผม เบื้องต้น โอ้ดึงตึงเปี้ยทุกหลังเด้อพี่น้องจนบ่อยู่ เพราะข้างล่างเนี่ยมันก็บ่มี เศษสวะอีหยังนะครับดึงไป มีแต่ผักตบอยู่ตรงเทิงซื่อ ข้างล่างเปลี่ยน ดินแข็งๆ เป็นเปลี่ยน ตึกแหวานเห่าได้เลยครับผมแต่ว่าวานงมนี่โว้ยแล้วเลย แสงโพดปิ่นออกเข้าเบิด <laughs> นะครับ <laughs> เพิ่นก็มา ไอ ออกกำลังกายนะครับปั่นจักรยานออกกำลังกาย FC ผมด้วยนี่ <laughs> FC ผม อ่ะยามเบ็ดกันต่อไปพี่น้อง เมื่อกี้หยุดพักคุยกับ ข้าเจ้าอยู่ ข้าเจ้ามาคุยนำ เอาเหลือ 7-8 หลังเอา ต่อไปครับผม จงเข่งๆพี่น้อง ตึงๆ โอ้ยบ่อยู่ อยู่จ้อย ตึงเปี้ยทุกหลังพี่น้อง อยู่บ่ฟัง หลายพี่น้อง ใส่นี่หลายพี่น้องใส่นี่ ตายเองแซง ใส่นี่หลายครับ เนี่ยครับผม ตายแองแซงโอ้ ลง เหลือสองหลังสุดท้ายพี่น้อง สองหลังสุดท้ายสุดแล้ว หลังนี้ก็ตึงอยู่ได้พี่น้อง ตึงเปี้ยเลยเนี่ยเอ้า <coughs> ลงไปเบิ่งมึงเด้อมันตึงแน่ใจ เป็นแนวใด โอ้ย ดึงมาลอยรถพี่น้อง ตอนแรกส่งตึงเปี้ย เนี่ยเดี๋ยวหลังสุดท้ายพี่น้องเอา สุดท้ายแล้ว ใส่ไว้ห่างหมูเนี่ย ใช่คือบ่เอาบัวแน่เนี่ย แล้วเมื่อคืนนี่ใส่เป็นหลังแรกเด้อบ่เป็นหลังสุดท้ายเด้ แต่เว้นขึ้นแล้วพี่น้อง โอ้ ปากห่างคนใดบอกหอย ไปอาลาดพุ่น พุ่น หอยเต็มปากเลย นี่ โอ้บ่มันถืออยู่บ่เนาะพี่น้อง เห็นคือยังเห็นตัวปลาอยู่ หลังแรกนี่ อันนี้คือตอนใส่นี่หลังแรกเด้อพี่น้องแต่ว่าตอนยามเป็นหลังสุดท้ายผมยามมาได้ทั้งพุ่น โอ้ หลังนี่ถือด้วยพี่น้อง เห็นตัวปลาแล้ว เห็นตัวปลาแล้ว ใส่ที่กินตะเวนอยู่แล้วพี่น้อง ใส่สินำตะเวนพุ่นละ แต่รุ่นนี้ละปลาก็ได้ แต่ปลาควานรุ่นนี้แหละครับผมเอา ตายผมก็สิไปเฮ็ดแดดเดียว ค่อยไป สรุปผลงานกันครับพี่น้อง ครับพี่น้อง อันนี้ก็มาสรุปผลงานกันครับพี่น้อง ผลงานมื้อนี้ ได้ หาโตป่ะครับพี่น้องหาโต ได้โตใหญ่น้ำด้วยพี่น้อง ตัวใหญ่เลยครับผม เห็นปะ ครับผม ได้ สรุปแล้วได้หาตัวพี่น้องเนี่ย ครับ กับเบ็ดเศร้ากว่าหลังเนี่ยเศร้าแปด28หลังครับผม ปลาข้อหาตัว ถือว่าโอเคเลย เขามาเบิ้งเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยครับพี่น้อง ได้กดแชร์เป็นกำลังใจบ่าวดาพาเลาะทงเลาะทาต่อไปนะพี่น้อง ครับผมสำหรับ ผู้ใดที่เบิ้งติดตามจนจบก็ขอบคุณหลายๆ ที่มาเบิ้งที่มาสนใจ เบิ้งคลิปช่องเล็กน้อยๆของผมครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ อำลาพระจากคือเก่าพี่น้อง ครับผม เลยกลับบ้านไปเทศกับเขากินครับผม มาสำหรับมื้อนี้ก็สิได้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ